ทำอะไรคะเช้านี้
มาแปรงฟันก่อน
แปรงไปไหนคะ
ไป เลย ก็ไปเลยก่อน
วันนี้จะไป ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกจะไปดูซ้อมกลุ่มปิด
ไม่ไปอันนั้นหรอพี่ ที่อันนั้นน่ะที่นั้นน่ะที่อันนั้นน่ะ
อันไหนอ่ะ
อันนั้นน่ะที่เขาบอกอ่ะ
อะไรคะ
ที่เรา ไปอ่ะ อ่ะ
แปรงดีลูกแปรงดี สีผ้ากัน อาบน้ำแปรงฟันออกไปซ้อมละครกลุ่มปิดพี่น้องมื้อนี้ซ้อมใหญ่ วันนี้ซ้อมกลุ่มปิดซ้อมใหญ่นะครับ ที่โรงละครโตเกียวมิวสิกสตูดิโอ FA Theater ขอนแก่นนะครับ ในตาไปดูพี่ๆซีแกมไหมจำซีแกมได้ไหม จำไม่ได้แล้ว พบรักที่แม่กอง เอาบัดนี้พี่อยากพูดเกี่ยวแบบลำไทย
เฮ้
ไปดี แกเสียหรอเนี่ย อย่างเด้
เอ้ย
เบิ่ง
อย่าดูทำไม
เดี๋ยวเบิ่งขอดูนี่ก่อนขอดูเล่มนี้ก่อนว่ามันมีอะไรติดพริกหรือเปล่า
อ่ะอ่ะ อ่ะ ฮะ
แปลงดีลูก แปลงดีๆแปลงดีๆ เอ้ยลูกผู้ใดบุนี่ ลูกใครนี่ พ่อชื่ออะไรนี่
ถ้าดูมาเจอ
คนอะไรเนี่ยดูฟันที่ฟันไม่มีฟันนี่ ฟันหายอะไรเนี่ย เอาแปรงดีๆใส่บอลอย่างใส่บอล ข้างในแปรงยังอย่าแปรงแรงนะลูกฟันจะหลุดแขวหลุดเด้
เอาไม่บอกว่าทำไมเราได้
แปรงโดน นี่แปรงลูก จะด่าให้น้องต่อย เสร็จยังคะ ไปดูสิ โอเคอาบน้ำได้ค่ะ
อย่าไปปวดปาก จะไม่ปวดปาก
พอยัง
เสร็จแล้ว
เช็ดแบบนี้